โอ้โหได้ไหมได้ไหม
นี่
โอ้
ปลา
โห
โอ้น่า ช่อนใหญ่อะ
อืม
ตัวเบลเริ่มเลย เอ้า
มันท้องปะล่ะ
ไม่รู้สิ เนี่ย
โอ้โหใหญ่มาก
ตัวหนึ่ง โห
นี่มันขึ้นกลางคืนนะ
ใช่ ใช่กลางคืนเดี๋ยวมันมีอีกอยู่นะเห็นอยู่อันนี้เป็นปลาปลากดอันนี้ปลากดนี่ที่เราได้ปลากด
อืม มีอยู่ใช่ไหม ไหนไหนอันนี้ปลากดเหรอ
ใช่
โอ้โห
ปลากด
ท้องไหมอ่ะ
ไม่รู้สิมันยังตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ เนี่ย
อืม
มันมีเงี้ยงไม่อยากกล้าจับมันเยอะขอโทษนะทำไมกัน
เออ ไปลูกไป
โอ้โห ทูน่า
โอ้ใหญ่มากใหญ่มาก
ใช่เดี๋ยวต้องหาอะไรมาปิดก่อนมันจะกระโดดส่องไปนี่ก่อนไปตองเนี่ย
อืม
มัน
เอาใบกล้วยไง
นั่นไหนจะมาไปกล้วยไงไม่ไฟไม่มา
ใบสดๆไหม
ไม่มี
นั่นน่ะเด็ดเอามา
เดี๋ยวยังไงไม่ได้เอามีดมา
เด็ดได้ เออ
ยังมีช้อนอีกนะยังเห็นอยู่
เหรอ
เห็นอยู่
อืม เพราะมันอยู่ในท่อ
ใช่มันอยู่ในท่อ
อืมโอ้ยมันมุดท่อได้แบบนี้พรุ่งนี้ทำใหม่นะ ทำให้แน่นหนากว่าเดิม นั่นน่ะนั่นน่ะ
ไม่มี
เอาเสียงอะไรอ่ะ
สวิง เมื่อกี้ตักแบบนี้แหละมันไม่ขึ้นนะ
อืม
พอเราไล่อย่างเงี้ย มันบ้วเลยแหละ
ไล่ลงปากท่อ
ใช่
แล้วถ้าดังเฉียวมันไม่ได้ปิดปากท่อไว้
ใช่เราไม่ได้ปิดโอ้กระโปรงบอกเผา
ตกใจนะว่าหัวกะโหลก
เนี่ยปากท่อมันอยู่เนี่ย
เออต้องเอาตาข่ายมา ใส่ปากท่อใหม่แล้ว
ต้องใส่ คือปลาเข้าได้ออกไม่ได้ไง ตัวนั้นน่ะโคตรใหญ่เลยอ่ะ เนี่ยแต่ไม่รู้อะไรกัดมัน
เนอะ มันตายอ่ะ
โอ้ย
ตัวนั้นตายเสียดายมาก
ใหญ่เลยอ่ะ
นั่นน่ะ ปลาช่อนนะคะมันตายเสียดายมากเลยอ่ะไม่รู้ว่าตายตอนไหนเพิ่งเห็นวันนี้เนาะ ทั้งวันก็ไม่เห็นเพิ่งจะเห็น
มองไม่เห็นเลยนะ
อืม
น้ำกำลังลง
อืม
น้ำลงปลามันย้อนกลับมาไง
อืม
ปากท่อมันอยู่ข้างล่างนู่นน่ะ
เพราะว่ามันอยู่ในท่อปลาตัวนั้นอ่ะ
ใช่
มันออกไม่ได้
คือตอนน้ำฝนแรงๆมันโดดไง
อืม
คือตัวนี้มันต่ำเห็นไหมเนี่ยมันโดดได้ขนาดนี้เรายังติดตรงนี้เลยเห็นป่ะ
อืม อืม
แต่ตัวนี้มันต่ำ มันทำแบบเนี้ย เอาถือไว้ เศษลวดอยู่ ให้มันสูงแบบนี้เลยอ่ะ อีกทีปลาดุกมันอยู่นี่แหละเนี่ยเห็นปลาดุกอยู่นี่แหละมันออกไปไม่ได้ไงมันเข้ามาในตาข่ายเขียวนี่แหละ
อืม
แล้วก็มุดออกนี่กำลังจะมุดออกพอดีเห็น นี่คือนี่เห็นไหมฟ้าแลบล่ะแต่ฝนจะตก
เนี่ยต่อไปนะมันเนี่ยมันจะโดดขึ้นมานี่นะนี่มันจะโดดมามุมนี้
นั่นแหละที่กลัวคือมุมนี้แหละ
อ่า
สองนี้ ไม่น่าจะ เนี่ยปากท่ออยู่เนี่ยที่เหยียบอยู่คือปากท่อ
อืม
แล้วเห็นมันน้ำมันไปทางนี้เลยเนี่ยมันมุดไม่ได้เลยนะ มุดออกข้างล่างไม่ได้เพราะว่า
อืม แต่ว่ามันโดดมุมนี้
ใช่ โดดมุมนี้แหละเนี่ย
อืม
คือปลาถ้ามันรู้ทางออกปุ๊บมันจะออกไล่ๆกันเลยนะ
อืม
มันจะพากันออกเลยแหละ หมดละ โอ้โหปลาช่อนตายเฉยเลย เนี่ยมุมเนี้ย หัวไม้ เนี่ยปลาดุกมันอยู่นี่แหละที่แรกนี่เนี่ยเห็นตรงนี้แหละปลาดุกกันนะ
อืม
เนี่ยมันอยู่มุมนี้ มันแล้วมันก็มุดเข้านี่ที่แรกที่ไปเอาสวิงกันนะ
อืม
ปลาดุกมันอยู่มุมนี้แล้วก็เลยว่าปลาดุกนี่หวายมันเข้าไปมันจะออกมาไง
อืมมันไปเลยปลาดุก
ก็เลยไปเลย
มันไปเลย
ก็เลยได้สองตัว
โห <laughs>
ปรากฏก็ได้ที่เดียวกันเลยนะช้อนเมื่อกี้เนี่ย
อืม
ตามันกำลังว่ายกลับมาไง โอ้โหเมือกกำลังออกเลย
ไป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 นั่น <laughs> เอาไว้ในนั้นแหละเอาไว้ในนั้นแหละไปหิ้วไป
วิ โดดออกจริง ไป
อืม
จะเอาไปปล่อยนานไม่ได้จะตาย
อืม
โหรอบดึก
เดี๋ยวคืนนี้ไม่ได้นอนกันนะถ้าฝนตกอ่ะ
นี่ ไฟมันเห็นฟ้าแลบอยู่นะ
ฝนตกฝนตกไม่ต้องนอนกันเลยมานั่งจอบปลากระโดดหนี
โอ้ปลามันเยอะไงน้ำมันไอ้นี่ไง
อืม
มีวิธีหนึ่งจะให้เร็วกั้นสังกะสีเลย
เออ
สังกะสีแล้วมันกว้างเลย เดี๋ยวมันร้องแอ๊บแอ๊บเนี่ยปรากฏไหม
ฮะ
ปรากฏร้อง ปรากฏเหลืองมันร้อง
ร้องแอ๊บแอ๊บเหรอ
เออนี่อันนี้ตัวผู้ ตัวเมียมันจะเหลืองห้อยๆเลยคือตัวเมีย
ไม่ใช่เขียดเหรอร้องอ่ะ
ไม่ใช่มันร้องแอ๊บแอ๊บเนี่ย
เหรอ
อึ๊บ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 เองมันร้องอ่ะ
อืม
เคยได้ยินอยู่ เหมือนมันร้องผสมพันธุ์อ่ะ อันนี้เป็นตัวผู้
เสียงกบแม่ไปปล่อยปลา ไปปล่อยปลา
แง่
มันถามว่าไปไหน
โอ้สังสีไทยตกเยอะแล้วมั้งสังสี
โอ้โห
โอ้ตกไม่ใหญ่ตกอยู่แต่มันไม่เยอะเท่าไหร่
อยู่ท่านั้น
ปลามันก็รอตรงนี้แหละปลามันว่ายกะจะย้อนขึ้นมานี่แหละปลา
เออ
มันว่ายทวนน้ำได้ปลาช่อนใหญ่มันได้อยู่ โดดสองรอบนั่นแหละ นะ
แป้งล่ำเรียก
จะปล่อยเขาคืนนั่นเอาไป
มาอยู่สระใหญ่นะลูก มาอยู่สระใหญ่
ไปลูกไป
ไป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 
เดี๋ยวจับโชว์หน่อยอุ้ย
อุ้ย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 
นี่
ไปทางพุ่นไปทางพุ่นอีพออีพอไปทางพุ่น
ไป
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 ไปไปทางพุ่น ไปแล้ว
มุมะมุมะแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้วไปทำแม่
มันสิย้อนกลับมาอีกอยู่หนาม
โอ้ย <laughs> ไปห่วย เออ
นี่อีกตัว
อันนี้ปรากฏ
นี่ปรากฏเหลือง
กำลังท้อง จับเป็นบอ
ล็อกเงียงมันไว้นี่กำลังท้อง
มันกำลังท้องเห็นไหมน่ะ
ใช่
เออท้องป่องเลยน่ะ
ทำแรงไม่ได้
อืม
เอาลงไป ไป โอ้ไม่ใช่ปลาดุกเนาะมันบืนไปบ่ได้
<laughs>
เนี่ยโอเค
อืม
หมดละคืนนี้
มุดเขาทอซะล่ะ
ไม่เป็นไร
บ่โยนไปกลางๆเว้ย
เออไม่มันจะลงไปเลยเพราะว่าน้ำมันสไลด์ลงไปอย่างนี้ไง
อืม
ปลามันจะไม่ว่ายย้อนมาที่นี่เพราะน้ำมันนั่น
ไปแล้ว หลายตัวแล้วบ่อนี่บัดนี้
ใช่ ยังไม่บ้อนหรอกต้องรอน้ำมันใส
<laughs> อืม
นี่ดูทางนี้ปะนี่
ทางโน้นอ่ะมันมีโพนดินอยู่มันบืนขึ้นได้บืนขึ้นได้ไหมโพนดินอ่ะ
ไปไม่ได้ไปไม่ได้ ไปไม่ได้เพราะว่าดินมันสูง
เฮ้ยหาว่า
จริงๆ เพราะดินมันตั้งฉากเขาบอลไปไม่ได้ เนี่ยปลามันจะ ว่ายแถวนี้แหละมันจะเข้ามาโดดมันอยู่สังสีมันต้องว่ายทวนน้ำขึ้นมาไง
อืม
ปลาช่อนอ่ะ
อืม
เห็นป่ะขนาดปลาซิวยังโดดเลยเมื่อกี้ตึ้งเห็นป่ะได้ยินป่ะ
อืม
นั่นปลาซิว ถ้าปลาช่อนอะไรไงก็โดดได้ไม่เหลือ
อืม
ปลาช่อน ไป เดี๋ยวคืนนี้ไปรอไอ้นั่นอีกอะคือให้เนี่ยคือต้องเอาสวิงเนี่ยไปดักข้างหน้าท่อได้
อืม
ยัดไปไว้ในท่อไว้เลยเนี่ย
อืม
เพราะว่าปลาที่มันออกมันออกนอกท่อ
อืม
ถ้ามีท่อมันไงก็ออกไปไม่ได้
เอาไปตั้งคาปากท่อไว้เลย
ใช่
มันจะได้มุดท่อไม่ได้
ไม่เกรงใจจะเอาไซไปดักเดี๋ยวไซมันใหญ่เฉยไม่ได้ ใส่ปากท่อไว้ก่อน
ไปนอนไปนอน ไปนอนเลย